สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในบริเวณ วัดดอกจานรัตนารามนะครับ หรือว่าวัดบ้านจาน ที่ตำบลทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับอุโบสถหลังใหญ่
ตัดสินใจแล้วครับเที่ยบอกยางเรียบร้อย
ผ้าป่าอิฐหินปูนทรายนะครับรถบรรทุก ที่วันนี้รวมตัวกัน จะมา ทอดถวายกันที่นี่แหละครับ วัตถุประสงค์ ก็เพื่อ มีส่วนในการก่อสร้างนี่นะครับ อุโบสถ หลังใหญ่เลย ด้านข้างครับมองไปนี่ KOBELCOsk หนึ่งสี่ศูนย์ จอดอยู่หนึ่งคันครับ ดูแล้วนี่หินทรายก็จะน่าจะเทอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ หินทราย แต่ว่าสภาพพื้นที่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีฝนตก นี่ มีฝนตกลงมา มีน้ำท่วมขังครับ นี่แหละพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของการจอดรถ บรรทุกนะครับ นี่เข้ามาดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศภายในวัด ฝั่งนู้นครับ ก็มีการเตรียมข้าวปลาอาหารไว้รอแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ พอผมกลับออกไปก็จะไปนู่นแล้วครับ จะไปโผล่อยู่ที่ จุดรวมพลนู่นแล้วครับ ไปดูบรรยากาศของขบวนที่จะเคลื่อนตัวมา ที่วัดดอกจานรัตนารามแห่งนี้ครับ วันนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้าแน่นอนครับ อุโบสถหลังใหญ่เลย ตะมอตามมาแล้ว ตะมอมาดูเส้นทางเหมือนกัน <laughs> ตะมอดัมซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาวุ้นเส้นกลับไปเต้นหน้ารถแห่ก่อน นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ